French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va!
สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit สนใจเรียนภาษาฝรั่งเศส ช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วตอนนี้ French Kit มี page Facebook ด้วยนะคะ ช่วยกันไปกดไลค์กดติดตาม page Facebook ด้วย ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Apprendre à lire ตอนที่ 4 หัดอ่านภาษาฝรั่งเศส หัดอ่านกับช่อง French Kit คือการที่หัดอ่านแบบเป็นระบบ syllabique นะคะ หัดอ่านแบบเรียงพยางค์สำหรับผู้เริ่มเรียนยังอ่านยังสะกดคำภาษาฝรั่งเศสไม่คล่อง เราขอแนะนำ playlist prononciation การออกเสียงและการสะกดคำนะคะ เป็นการหัดอ่านแบบ syllabique คือการอ่านเรียงพยางค์นะคะ เดี๋ยวเราทำลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ใน description งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มาเริ่มกันเลยนะคะ ช่วงแรกเรามาหัดอ่านกันทีละประโยค จากประโยคสั้นๆ แล้วประโยคจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ Les feuilles tombent. En automne, les feuilles tombent. En automne, les feuilles jaunissent puis tombent. En automne, les feuilles jaunissent puis tombent en virevoltant. En automne, les feuilles jaunissent puis tombent en virevoltant dans le vent. En automne, les feuilles des platanes jaunissent puis tombent en virevoltant dans le vent. มาดูความหมายกันนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่อยากสะสมคำศัพท์ Automne ก็คือฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะ ในประโยคเหล่านี้นะคะจะพูดถึงฤดูใบไม้ร่วงก็คือตั้งแต่ใบไม้ก็คือ les feuilles พหูพจน์นะคะ les feuilles tombe ก็แปลว่าใบไม้ร่วงนั่นเอง les feuilles แปลว่าใบไม้ tombe ก็คือแบบ tomber นะคะใบไม้ร่วงเสร็จแล้วถัดมา jaunisse ก็มาจากกริยา jaunir J R U N E R jaunir ก็คือค่อยๆเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากใบไม้เหลืองขึ้นจากนั้นใบไม้ก็ร่วง Virevoltant ก็คือเหมือนกับมันก็คือร่วงแบบเหมือนกับบินเหิน หกละหกละเหินอย่างเงี้ยนะคะก็ virevoltant ก็คือบินถลาล่าลมนั่นเองนะคะ แล้วก็ le vent le vent ก็ลม ทีนี้มาดูประโยคสุดท้าย En automne les feuilles des platanes jaunissent puis tombent en virevoltant dans le vent ก็คือ ฤดูใบไม้ร่วงใบไม้จากต้นพลาตันพลาตันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ก็ค่อยๆเหลืองจากนั้นก็ตก แล้วก็บินถลาเรืองร่าในสายลมนั่นเองนะคะ แล้วเราก็มีภาพประกอบมาเป็นการเพิ่มเติมนะคะ Feuilles des platanes ก็คือดังรูปนะคะอันนี้เป็นของพลาตันก็คืออันบนสุด ก็เขียนกำกับไว้พลาตันนะคะจากนั้นก็มี feuilles de chêne ก็เป็นรูปยาวๆนะคะจะเป็นทรงยาวๆ chêne ก็คือเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งในฝรั่งเศสมีเยอะมาก ในป่าในฝรั่งเศสเนี่ยเราไปหาดูนะมีประมาณ 39% เป็น chêne นะคะ อีกใบหนึ่งข้างล่างสุดนะคะ marronnier ก็เป็นสามแฉกแบบนั้นนะ เราพูดตรงๆเราก็ไม่เคยสังเกตเห็นหรอกนะแต่ว่านี่เราดูมาในหนังสือ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูในช่วงต่อไปกันนะคะจะเป็นการอ่านแบบเป็นพารากราฟ เหมือนเดิมนะคะการอ่านเป็นพารากราฟเป็นบทความสั้นๆอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าจบประโยคด้วยจุด ก็เป็นประโยคบอกเล่าก็คือลงเสียงต่ำถ้าจบประโยคด้วยเครื่องหมายคำถาม ก็คือ point d'interrogation ก็เป็นประโยคคำถามก็ต้องขึ้นเสียงสูงนะคะ ถ้าเกิดเป็นประโยคที่มันยาวมันอาจจะมีช่วงวรรคได้บ้างในบางส่วน อาจจะ หลัง virgule นะคะเราก็พักนิดนึงแล้วก็อ่านต่อไปด้วยน้ำเสียงปกติ โอเค เริ่มเลยนะคะ Tu sais que ma maman se déplace presque toujours en vélo? C'est vrai? Oui, avec son vélo. Elle va travailler, elle fait les courses, elle vient même me chercher à l'école. Mais où le range-t-elle? Elle le met dans son grand sac à dos. ลองฟังกันอีกรอบนึงนะคะ Tu sais que ma maman se déplace presque toujours en vélo? C'est vrai? Oui, avec son vélo, elle va travailler, elle fait les courses, elle vient même me chercher à l'école.
Mais où le range-t-elle? Elle le met dans un grand sac à dos. มาดูความหมายกันนิดนึงนะคะ Tu sais que ma maman se déplace presque toujours en vélo. ก็คือนี่เหมือนกับสถานการณ์ก็คือเหมือนกับเด็กสองคนคุยกันนะคะ ก็ถามว่านี่รู้ไหมว่าแม่ฉันอะไปไหนมาไหนด้วยจักรยานตลอดเลยนะ vélo ก็คือ un vélo ก็คือจักรยานนั่นเองนะคะเด็กอีกคนนึงก็ตอบว่าเอ้ยก็ถามต่อว่า c'est vrai จริงเหรอคนที่เล่านะคะก็บอกว่า oui, avec son vélo elle va travailler, elle fait les courses, elle vient même me chercher à l'école. ก็คือด้วยจักรยานของหล่อนนะของแม่ฉันเนี่ยนะ แม่ฉันก็ไปทำงานไปจ่ายตลาดซื้อของ แม้กระทั่งมารับฉันที่โรงเรียนก็ใช้เวโลมาขี่จักรยานมา แล้วอีกคนนึงก็ถามต่อนะคะ Mais où le range-t-elle? ก็แล้วเขาเก็บไว้ที่ไหนอะเวลาไปไหนมาไหนระหว่างวันอะไรเงี้ย อีกคนที่เล่านี่ก็บอกว่า Elle le met dans un grand sac à dos. ก็เขาก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเป้ใบใหญ่ๆไง แต่ก็คือต้องเข้าใจนะคะ เด็กๆเขาก็มีจินตนาการของเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ เขาก็บอกว่าเอาใส่ไว้ในกระเป๋าเป้ใบใหญ่ๆ grand sac à dos ก็คือกระเป๋าเป้ใบใหญ่นั่นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ก็ลองหัดอ่านหัดฟังกันนะคะ แล้วก็ฝึกฝนกันต่อไปเรื่อยๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย au revoir.